ลูกกระเดือกใหญ่ผู้ชายปะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เคยเอากลับไปคิดจริงๆนะคะว่า หนูเป็นผู้ชายหรือเปล่าวะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าผู้หญิงอ่ะมีลูกกระเดือกตอนที่แบบประถมอะไรเงี้ยไม่รู้จริงๆเราคิดว่า เฉพาะผู้ชายที่มีลูกกระเดือก ขอลูกกระเดือกที่คอได้ไหม <laughs> หนูเคยเล่ายังคะว่าหนูอะ แบบว่า หนูอะก็แต่ก่อนหนูเคยคิดด้วยว่า ทำไมลูกกระเดือกหนูใหญ่จังวะ หนูคิดอะตอนเด็กๆเลยนะแบบเด็กๆที่ยังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยแบบน่าจะประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมลูกกระเดือกใหญ่จังแล้วหนูอะจะชอบแบบ โดนเพื่อนแซวว่าแบบ หนูโดนเพื่อนแซวหลายเรื่องมากที่เคยเล่าไปแล้วก็แบบว่า ลูกกระเดือกใหญ่เป็นผู้ชายปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้เขาแกล้งหรือเขาอะไรหนู <laughs> เขาเอ็นดูหนูแล้วเพื่อนอะแบบว่าลูกกระเดือกใหญ่เป็นผู้ชายปะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เคยเอากลับไปคิดจริงๆนะคะว่า หนูเป็นผู้ชายหรือเปล่าวะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าผู้หญิงอะมีลูกกระเดือกตอนที่แบบประถมอะไรเงี้ยไม่รู้จริงๆเราคิดว่า เฉพาะผู้ชายที่มีลูกกระเดือก แล้วหนูก็งงเอ๊ะทำไมตัวเองมีลูกกระเดือกใหญ่จังวะ เป็นผู้ชายหรือเปล่าวะคือตอนนั้นนะคิดแบบด้วยความที่โดนแบบเพื่อนแบบพูดเงี้ยค่ะ เออ ใครบูลลี่เธอเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> แต่ว่า ชีวิตวัยเด็กอะแบบว่าชอบชอบโดนแกล้งก็อาจจะเอ็นดูก็ได้เราอยากไปคิดว่าเขาแบบ บูลลี่เราอาจจะแบบ อยากเล่นกับเราอะไรเงี้ยเห็นเราน่ารักก็เลยอยากแซวเราให้เราสนใจอย่างนี้หรือเปล่า อืมเป็นไปได้ <laughs> พอสังเกตจมูกแล้วสังเกตก็กระเดือก ก็ก็ทุกคนนั่นแหละทักหนูก็เลยสังเกตแต่ว่าอันเนี้ยหนูอะรู้มาตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าหนูโดนทักมานานมากแล้ว เราไม่สนใจเธอหรอกแม่แม่เอ๋ อยากจีบเธอจีบสิจีบเลยจีบเลยจีบเลย อยากมีคนมาจีบแล้วเหมือนกัน แต่ก่อนอะเวลาไลฟ์ใช่ไหมคะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนอยู่ๆทุกคนก็มาจีบหนูค่ะและที่หนูเคยพูดว่าทุกคนหยุดจีบได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีก็เลยรู้สึกว่า เอออยากให้ทุกคนจีบ <laughs> ค่ะ ต่อไปอะไรดีริมฝีปากนะนี่ค่ะ ริมฝีปาก เป็นคนปากปากหนา ปากห้อยปากห้อย ชอบนะบอกแล้วเป็นคนชอบปากตัวเองมาก แล้วหนูอ่ะจะโดน คนทักหลายคนเลยค่ะว่าแบบว่าแบบพี่ช่างแต่งหน้าเนี่ยแต่ก่อนหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะทักหนูว่าแบบเขาก็ไม่กล้าถามหนูตรงๆนะเอาจริงๆแบบว่าเขาจะถามแบบ เลี่ยงคำพูดอะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็แบบแบบถามว่า ได้ทำปากมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืมแบบเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ได้ทำค่ะพี่ <laughs> มันมันมาอย่างนี้ถ้าทำก็คงเป๊ะกว่านี้แล้วนะคะเพราะว่าปากก็ แบบไม่เท่ากันอยู่เห็นปะ ถ้าทำก็น่าจะเป๊ะกว่านี้มากๆแล้ว เอาอะไรคะสังเกตอะไรคะสังเกตอะไร คิ้วไหมคะคิ้วคิ้วไหมคะ เขาเกรงใจเธอ <laughs> หนูก็ว่างั้นแหละเขาคงแบบถามดีไหมนะ ปากพี่เหมือนเยลลี่เคยกินแล้วเหรอะคะ รู้ได้ไงว่าปากพี่เหมือนเยลลี่ เคยเคี้ยวแล้วเหรอ แต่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 สิบเก้าบวก ขอดูรักยิ้มหน่อยค่ะรักยิ้ม หนูอ่ะ บางทีมันก็มาบางทีมันก็ไม่มานะคะ มีข้างเดียว อีกข้างหนึ่ง ไม่มีหรอหรือมีน้อยก็ไม่รู้อะแต่ว่าชัดแค่ข้างขวา เหมือนมีสองข้างเลยแต่ว่าเวลาถ่ายรูปออกมาเห็นข้างเดียวชัดกว่า เออข้างนี้ไม่ค่อยเห็น ข้างนี้เห็นชัดกว่า ข้างซ้ายไม่ลึกใช่แล้ว เอาปากกาจิ้มจิ้มเองให้ลึก มีรักยิ้มแล้วแล้วรักของเราล่ะ รักของเราก็คือเธอไงเธอนั่นแหละเป็นรักของเรา กิ้วกิ้ว ไม่มุกไม่แพรวๆเลยเนี่ย วันนี้มุกไม่ได้เลยอะสงสัยหิวข้าวมุกไม่แพรวๆ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด